สวัสดีครับ Scenario สอง นำเสนอโดย Extern วสินทร์ ศิระธนาพันธ์ครับ เคสนะครับก็เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ หกสิบหก ปีครับ มาที่ห้องฉุกเฉินนะครับ ด้วยปัญหาว่ามีก้อนออกมาจากรูทวารขณะขับถ่ายครับ โดยก้อนเนี่ยไม่สามารถหดกลับเข้าไปได้เองครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยยังมีปัญหาเลือดออกขณะขับถ่ายเป็นครั้งๆนะครับ มากว่า สาม ปีแล้วครับ การตรวจด้วย proctoscope เนี่ยช่วยยืนยันการวินิจฉัยนะครับ ว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเป็น internal hemorrhoid นะครับ เกรด สี่ ครับ ที่ตำแหน่ง สิบเอ็ด และ เจ็ด นาฬิกาครับ จาก paper เรื่อง The Diagnosis and Management from Hemorrhoidal Disease from a Global Perspective นะครับ ของ Alimentary Pharmacology and Therapeutics นะครับ ที่ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบ นะครับ เขาได้กล่าวว่าสำหรับปัญหา thrombosis ของ hemorrhoid นะครับ ยาทาเนี่ยมักจะถูกสั่งเป็นอันดับแรก ๆ นะครับ เพราะว่าเรื่องปวดเนี่ยมักเป็นปัญหารองลงมาจากเรื่องปัญหาการอักเสบนะครับ แล้วก็จะถูกสั่งเมื่อเอ่อเรา rule out การผ่าตัดออกไปแล้วนะครับ โดยยาทาที่ถูกสั่งบ่อยๆนะครับ มักจะเป็นยาที่ประกอบด้วยคอร์ติโคสเตียรอยด์ครับ ซึ่งจะมีผลดีนะครับ มากที่สุดกับปัญหาเรื่อง pain ที่มาจากการอักเสบนะครับ แต่ว่าก็มีคำกล่าวที่ว่า topical treatment เนี่ยมักจะไม่ได้ผลสำหรับ hemorrhoid ครับผมคำถามแรกนะครับ ก็ให้หาหลักฐานนะครับ มาเพื่อสนับสนุนหรือคัดค้านนะครับ paper หรือว่าคำกล่าวอ้างในสไลด์ที่แล้วนะครับผม หัวข้อเรื่อง Home and Office Treatment of Symptomatic Hemorrhoid นะครับ จาก Up to Date นะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ เขาก็บอกแล้วว่า ยา over the counter drug เนี่ย มักถูกนำมาใช้ในการบรรเทาอาการของ hemorrhoid นะครับ เพราะว่า hemorrhoid เนี่ยมักจะมีหลายอาการร่วมกันนะครับ อย่างเช่น อาการคันนะครับ อาการเลือดออก อาการปวด หรือว่าอาการรำคาญนะครับ ซึ่งยา over the counter drug เนี่ยก็สามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้นะครับ อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ว่าช่วยบรรเทาอาการบางส่วนได้นะครับ ก็จึงถูกสั่งบ่อยๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีข้อมูลสนับสนุนเกี่ยวกับ long term efficacy หรือว่า side effect นะครับ เช่นเดียวกันครับ topical analgesic and steroid เนี่ย ก็คือมักถูกนำสั่งมาใช้เพื่อบรรเทาอาการได้อย่างรวดเร็วครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานที่ support ยาสองตัวนี้มากพอครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีข้อมูลว่าการใช้สเตียรอยด์นานๆเนี่ยจะทำให้ผนัง mucosa เนี่ยแถวๆบริเวณรูทวารนะครับ บางลงได้นะครับ ซึ่งจะไปทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิด injury ต่างๆ ตามมาได้ครับครับ ก็ใน paper นี้ครับ Clinical Practice Guideline ของ The American Society of Colon and Rectal Surgeons Clinical Practice Guideline for the Management of Hemorrhoid นะครับ ก็ใน paper นี้นะครับเขากล่าวว่า ถึงแม้ว่าการสั่ง topical application นะครับ อย่างเช่นพวก anesthetic steroid emollient หรือว่า antiseptic นะครับ จะถูกสั่งบ่อยๆนะครับ แต่ว่าการใช้นานๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนพอนะครับ ว่าการใช้ในระยะยาวเนี่ยมันจะเกิดผลดีครับผม ก็กล่าวโดยสรุปนะครับ topical treatment เนี่ยน่าจะสามารถใช้บรรเทาอาการออของ hemorrhoid เนี่ยระยะสั้นได้นะครับ แต่ว่าการใช้ในระยะยาวเนี่ยยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มาสนับสนุนมากพอครับผมคำถามข้อที่สองนะครับ การใช้ Proctosedyl เนี่ยมีประโยชน์ในการรักษา hemorrhoid หรือไม่นะครับ ก็คือ Proctosedyl เนี่ยประกอบไปด้วยไฮโดรคอร์ติโซนนะครับ cinchocaine นะครับ แล้วก็ framycetin sulfate นะครับ โดยที่ cinchocaine เนี่ยเป็นยาชานะครับ ส่วน framycetin sulfate เนี่ยเป็นยา antibiotic กลุ่ม macrolide ครับผม Paper นี้นะครับ Comparative Efficacy and Tolerability of Two Ointment and Suppository Preparation Uniroid and Proctosedyl in the Treatment of Second Degree Hemorrhoid in General Practice นะครับ ตีพิมพ์เมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็ค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับ ก็เป็น Multi Center Open Study นะครับ ซึ่งนำเอาผู้ป่วย แปดสิบเก้า คนนะครับ ที่เป็น Second Degree Hemorrhoid เนี่ยมาเปรียบเทียบ Efficacy แล้วก็ Tolerability กันระหว่าง Uniroid แล้วก็ Proctosedyl นะครับ ในรูปแบบของ Ointment และ Suppository นะครับ ซึ่งจากผลการทดลองนะครับ ก็พบว่าเอ่อยาทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ทั้ง Uniroid และ Proctosedyl เนี่ยเอ่อสามารถช่วยผู้ป่วยควบเอ่อบรรเทาอาการปวด อาการคัน แล้วก็อาการเลือดออกได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเมื่อเอ่อทำการรักษาไปกว่า สาม อาทิตย์นะครับ ก็อาการต่างๆเนี่ยดีขึ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การทดลองเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ามี control group นะครับ ที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้การรักษาเนี่ยมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ ก็คือทำให้ไม่สามารถทราบได้แน่ชัดว่าเอ่ออาการที่ป่วยดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นจากยาอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็ดีขึ้นเองนะครับ Paper นี้นะครับ Clinical Efficacy of Proctosedyl Suppository on Internal Hemorrhoid นะครับ ตีพิมพ์เมื่อที่ญี่ปุ่นนะครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็เขาเนี่ยได้นำเอา Proctosedyl Suppository นะครับ มาทดลองในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น internal hemorrhoid นะครับ ซึ่งเป็นการทดลองแบบ single blind method with placebo นะครับ ในผู้ป่วย หกสิบ คนครับ ผลการทดลองเนี่ยก็สรุปได้ว่า Proctosedyl เนี่ยสามารถช่วยลดอาการปวด อาการเลือดออก อาการบวมนะครับ ทั้งแบบที่เป็น subjective และ objective ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ hemorrhoid size เนี่ยไม่ได้ลดลงครับ ถึงแม้ว่าอาการจะดีขึ้นครับ คำถามข้อที่ สาม นะครับ การใช้ยา Daflon Reparil Cyclo Forte แล้วก็เพชรสังฆาตเนี่ยมีประโยชน์ในการรักษา hemorrhoid หรือไม่ครับ ก็มาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ Daflon นะครับ ประกอบไปด้วย diosmin สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม และ hesperidin ห้าสิบ มิลลิกรัมนะครับ ทั้ง สองตัวเนี่ยเป็นสารที่เรียกว่าอยู่ในกลุ่ม bioflavonoid ครับผม Paper นี้นะครับ Micronized Purified Flavonoid Fraction in Hemorrhoid Disease นะครับ A Systemic Review and Meta Analysis นะครับ ตีพิมพ์ใน Advanced in Therapy นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ ก็ method นะครับ เขาได้การทำ Systematic Review นะครับ ใน Randomized Control Trial นะครับ ที่เอ่อเปรียบเทียบนะครับ เอ็ม พี เอฟ เอฟ กับ placebo แล้วก็หรือว่า no treatment นะครับ ใน acute hemorrhoidal disease นะครับ เพื่อดู symptomatic relief นะครับ ซึ่งผลที่ได้นะครับ จาก สิบเอ็ด study แล้วก็ สิบสาม article นะครับเอ่อที่ได้รวบรวมมานะครับ เขาบอกว่า เอ็ม พี เอฟ เอฟ เนี่ย report ว่าสามารถช่วยบรรเทาอาการ bleeding อาการปวดนะครับ อาการคัน อาการที่ anal discharge หรือ leakage นะครับ อาการ tenesmus หรือว่าอาการต่างๆ โดยภาพรวมได้นะครับ และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ quantitative meta analysis นะครับ ใน สี่ การศึกษานะครับเอ่อชี้ชัดเจนเลยนะครับ ว่า เอ็ม พี เอฟ เอฟ เนี่ยสามารถช่วยลดอาการ bleeding เนี่ยได้เป็นอย่างมากเลยครับ ตัวต่อมานะครับ Reparil ครับ ประกอบด้วย amorphous aescin นะครับ จริงๆ ตัวนี้ก็เป็นสารในกลุ่ม bioflavonoid เหมือนกันครับ Paper เรื่อง Aesculus hippocastanum Aescin Horse Chestnut in the Management of Hemorrhoidal Disease Review นะครับ เป็น paper ที่ตีพิมพ์ในตุรกีนะครับ เขาก็ไปรีวิวข้อมูลต่างๆมานะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเขาได้พบว่าการศึกษาหนึ่งที่เป็น placebo control นะครับ ที่รวบรวมผู้ป่วยกว่า แปดสิบ คนนะครับ โดยให้กิน aescin เนี่ยขนาด สี่สิบ มิลลิกรัมนะครับเอ่อสามวัน สามครั้งต่อวันนะครับ พบว่าอาการที่เกี่ยวกับ hemorrhoidal symptom แล้วก็ endoscopic finding เนี่ยพบว่าอาการเลือดออกเนี่ยลดน้อยลงกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ หลังจากที่รักษาไปแล้วกว่า สอง อาทิตย์ครับผม ซึ่งเขาก็สรุปได้ว่านะครับ horse chestnut หรือว่า aescin เนี่ย ก็ในผลในการทดลองในห้องแลบนะครับ มันมีคุณสมบัติในเรื่อง antiseptic venotonic vasoprotective แล้วก็ anti inflammatory นะครับ ซึ่งอาจจะช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับอาการทาง hemorrhoid ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจำเป็นที่จะต้องได้รับการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าข้อมูลในตอนนี้ยังมีไม่มากพอครับ Cyclo Forte นะครับ ประกอบด้วย Fragon Dye Extract Hesperidin Methyl Chalcone นะครับ แล้วก็วิตามินซีครับ Efficacy of Flabovin in Acute Hemorrhoidal Disease Treatment นะครับตีพิมพ์ในเม็กซิโกเมื่อปี สองพันห้า นะครับ ก็ Flabovin เนี่ยเป็น Cyclo three Force นะครับ ที่อยู่ในรูปแบบแคปซูลนะครับ ก็ การทดลองเนี่ยเขาบอกว่า เขาได้นำเอาผู้ป่วยเนี่ยมาให้ทดลองกิน Flabovin นะครับ เพื่อจะดูว่าอาการต่างๆทาง hemorrhoid เนี่ย มันดีขึ้นหรือเปล่านะครับ โดยเขาใช้ descriptive statistical analysis นะครับ เพื่อประเมินผลลัพธ์นะครับ ซึ่งผลผลลัพธ์นะครับเขาก็บอกว่า จากการประเมินไปเนี่ยจากหลังให้ยาไป ศูนย์ถึงเจ็ด วันเนี่ย ผู้ป่วยเนี่ย ได้พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ paper เนี่ยไม่ได้บอกว่า มี N ของผู้ป่วยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี method ยังไงแบบว่ามีการ randomize ไหมหรือว่ามีการ blind ผู้ป่วยไหมหรือว่ามีการเทียบกับ placebo ไหมนะครับ จึงคิดว่า paper เนี้ความน่าเชื่อถือค่อนข้างน้อยครับ เพชรสังฆาตนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันก็คือ Cissus quadrangularis ครับ Paper Efficacy and Safety of Cissus quadrangularis in Clinical Use: A Systematic Review and Meta-Analysis of Randomized Control Trial นะครับ ตีพิมพ์ใน Phototherapy Research ครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ก็เขาเนี่ย ก็คือได้รวบรวมเอ่อ Randomized Control Trial เนี่ย แล้วก็เอามาทำเป็น Systematic Review นะครับ โดยการรวบรวมจากฐานข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ผลการ ทดลองที่ได้นะครับ เขาบอกว่า เพชรสังฆาตเนี่ยหรือ Cissus quadrangularis นะครับ เอ่อเมื่อเทียบกับ placebo แล้วนะครับ ไม่ได้ช่วยบรรเทาอาการทาง hemorrhoid ได้อย่างมีนัยสำคัญครับผม คำถามข้อที่สี่นะครับ การใช้ Mucilin Fybogel Forlax หรือ Agiolax มีผลต่อการรักษาหรือไม่อะไรดีกว่ากันนะครับ โดยที่ Mucilin Fybogel Agiolax นะครับ เป็น ตัวยากลุ่มไฟเบอร์นะครับ ที่ว่าเป็น bulk forming agent นะครับ ส่วน Forlax เนี่ยจะเป็น macrogol นะครับ เป็นยากลุ่ม osmotic agent ครับ ก็ paper นี้นะครับ เป็น paper เดียวกันกับที่เรา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ topical treatment นะครับ ก็นอกจากนี้นะครับ paper นี้เนี่ยยังพูดเกี่ยวกับเรื่อง phlebotonic นะครับ phlebotonic เนี่ยเป็นยาที่เกี่ยวกับการ modify tone นะครับของ smooth muscle เนี่ยใน vein นะครับ ซึ่งพวก osmotic agent หรือเอ่อ bulk forming agent เนี่ยก็เป็น phlebotonic เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ยี่สิบสี่ randomized control trial นะครับ ที่มีผู้เข้าร่วมกว่า สองพันสามร้อยสามสิบสี่ คนเนี่ย ได้เปรียบเทียบ phlebotonic กับ control นะครับ ซึ่งพบว่าสามารถช่วยลดอาการที่เกี่ยวกับ hemorrhoid ได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งอาการเหล่านั้นเนี่ยได้แก่อาการคันนะครับ อาการ bleeding discharge หรือ leakage นะครับ หรือว่าอาการโดยรวมนะครับก็ดีขึ้นครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขาบอกว่า อาการปวดเนี่ยเออไม่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เมื่อเทียบกับ control ครับผม Laxative for the treatment of hemorrhoid นะครับ Systematic Review นะครับ ก็ paper นี้นะครับเขารวบรวม เจ็ด randomized control trial ที่มีผู้เข้าร่วมกว่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ โดยเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่ได้ไฟเบอร์และ non fiber นะครับ ที่เป็น laxative ครับ ซึ่งผลการทดลองเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มที่ได้ไฟเบอร์เนี่ยมีประโยชน์ชัดเจนในเรื่องการบรรเทาอาการของ hemorrhoid นะครับ นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มที่ได้ไฟเบอร์ยังลดความเสี่ยงในการเกิดอาการทาง hemorrhoid เนี่ยได้มากกว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ กลุ่มที่ได้ไฟเบอร์เมื่อเทียบกับ non fiber นะครับ ยังสามารถช่วยลดอาการ bleeding เนี่ยลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลที่ได้รวบรวมมาเนี่ยอาจจะมี publication bias แล้วข้อมูลเนี่ยเป็นแค่ moderate study quality ครับ ก็สรุปนะครับ ก็ยาทั้ง สี่ ตัวเนี่ยมีผลในเรื่องการลด symptom ของ hemorrhoid ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ายาในกลุ่มไฟเบอร์เนี่ยจะดีกว่าในกลุ่ม non fiber นะครับ หรือก็คือ Mucilin Fybogel Agiolax เนี่ยดีกว่า Forlax หมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถสรุปได้ว่า Mucilin Fybogel หรือ Agiolax เนี่ยตัวไหนดีกว่ากันครับผมคำถามข้อที่ ห้า นะครับ การใช้โปรไบโอติกอย่างเช่น Bioflor เนี่ยมีผลต่อการรักษา hemorrhoid หรือไม่นะครับ Effect of fermented milk containing Lactobacillus casei strain Shirota on constipation-related symptoms and hemorrhoid in women during puerperium ก็ใน paper นี้นะครับเขาบอกว่า hemorrhoid เนี่ยมักเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้หญิงหลังคลอดบุตรนะครับ เขาก็จึงได้ทำการทดลองนะครับ เป็น randomized control trial นะครับเอ่อให้เป็นผู้ป่วยเนี่ยกิน Lactobacillus casei strain Shirota fermented milk นะครับ กับผู้ป่วยที่กิน placebo นะครับ โดยให้กินไป หก สัปดาห์นะครับ ซึ่งจากผลการทดลองนะครับ เขาระบุว่าในกลุ่มที่กินโปรไบโอติกนะครับ หรือว่ากลุ่มที่กิน Lactobacillus เนี่ย จะมีผู้หญิง สองถึงสี่ คนนะครับ ที่รู้สึกว่ามีอาการเอ่อ hemorrhoid นะครับ ใน สาม สัปดาห์แรกนะครับ และลดลงนะครับในสัปดาห์ที่ สี่ จนสัปดาห์ที่ ห้า และ หก เนี่ย ไม่มีผู้ป่วยที่มีอาการทาง hemorrhoid เลยนะครับเอ่อในทางตรงข้ามกันนะครับ ใน placebo group เนี่ยเขาบอกว่าจะประมาณจะมีผู้หญิงประมาณ สี่ คนนะครับ ที่เอ่อรู้สึกถึงอาการ hemorrhoid เนี่ยในตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะครับ จนถึงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ก็จะมีประมาณ สี่ คนนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ก็คือผู้ป่วยในกลุ่มที่กินโปรไบโอติกเนี่ยจะมีอาการทาง hemorrhoid ที่น้อยกว่า แล้วก็ลดลงได้นะครับ หลังจากมีแล้วจะมีอาการที่น้อยลงได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ paper นี้ยังมี N ค่อนข้างน้อยนะครับคำถามข้อที่ หก นะครับ โควิด สิบเก้า pandemic เนี่ยและการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยมีผลต่อโรคและการรักษา hemorrhoid อย่างไรนะครับ paper นี้นะครับ Sclerotherapy with three percent polidocanol foam and for third and fourth degree hemorrhoid as bridge treatment during COVID nineteen pandemic in Italy นะครับ ก็ paper นี้ครับบอกว่าในอิตาลีเนี่ยจะมี การผ่าตัดทาง colorectal ใช่ไหมครับ แล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นการผ่าตัดเกี่ยวกับ benign disease นะครับ ซึ่งในระยะเวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ การผ่าตัดทั้งหมดเนี่ยถูก cancel ไปกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำการรักษาผู้ป่วยที่เป็น benign disease ดังนั้นครับ เหล่านั้นเนี่ยยังไงดีนะครับ เขาจึงทำการทดลองนี้ขึ้นมาครับ โดยการนำเอาผู้ป่วย สิบ คนนะครับ ที่เป็นเกรดสามและเกรดสี่ hemorrhoid นะครับ มารักษาด้วย polidocanol foam นะครับ เพื่อเป็น bridge therapy นะครับ เพื่อบรรเทาอาการผู้ป่วยไปก่อนก่อนที่จะต้องได้รับการผ่าตัดจริงๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่ฉีดไปเนี่ยเขาก็ประเมินผลลัพธ์ด้วย Visual Analog Scale นะครับ ซึ่งเเขาระยะเวลาในการประเมินเนี่ยก็คือหลังฉีดไปประมาณ สี่ สัปดาห์ครับผม ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็พบว่าอาการ bleeding และอาการคันเนี่ยมีลดลงไปจนเหลือประมาณ ศูนย์ถึงหนึ่ง เลยครับ อย่างไรก็ตามนะครับ paper เนี่ย N มีค่อนข้างน้อยนะครับ และเขาไม่ได้บอกว่าก่อนที่จะฉีด polidocanol foam เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมี visual analog scale scale เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับผม อันนี้ก็เป็น visual analog scale นะครับ ก็เป็นแบบประเมิน pain score แบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นแบบ pain score ศูนย์ถึงสิบ แบบที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ แต่จะมีรูปหน้ามาให้ผู้ป่วยดูด้วย ผู้ป่วยเนี่ยจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า pain score ประมาณเนี่ยมันควรจะรู้สึกยังไงนะครับ นอกจากนี้นะครับ Visual Analog Scale เนี่ยยังสามารถนำไปปรับใช้กับอาการอื่นๆได้ครับ อย่างเช่นอาการคันนะครับ ส่วนเรื่องโควิดวัคซีนนะครับ มีผลต่อการรักษา hemorrhoid ยังไงนะครับ ยังไม่พบ paper ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนั้นครับ แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนี่ย คิดว่าการที่เราเร่งระดมฉีดโควิดวัคซีนได้มากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้โควิด pandemic เนี่ยจบลงเร็วขึ้นครับ ซึ่งก็นั่นหมายความว่าเราจะทำให้ผู้ป่วยที่มีอาการที่เกี่ยวกับ colorectal disease เนี่ยกลับมาผ่าตัดได้เร็วขึ้นครับ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีหายจาก symptom ได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ